อันนี้ก็คือ G Lion Museum นะครับ ก็จะเป็น museum ที่อยู่ในโอซาก้า แต่ก็จะเป็นข้างใน อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเรียกว่าเป็นอาคารเป็นโกดังเก่านะครับ แล้วก็เขาก็มาดัดแปลงแล้วก็มาทำเป็น museum ข้างในก็จะมีรถ คือจะจริงๆจะเป็นรถขายนะครับ ก็จะมีทั้งรถญี่ปุ่น รถอเมริกันอะไรต่างๆ พวกนี้ แล้วก็จะมีรถที่เป็น museum ข้างในด้วย ก็จะมีรถเก่า antique อะไรพวกนี้ทั้งหมดเลย นะครับ อ๋อแล้วข้างในก็จะมีร้านอาหารด้วยนะครับ ก็คือใครที่ชอบรถอะไรต่างๆ ก็สามารถที่จะเข้ามานั่งทานอาหารเสร็จแล้วก็ไปเดินดูรถอะไรต่างๆได้ แล้วที่นี่ก็เขาก็จะมีเป็นเหมือนกับ รับจัดงานหรือถ่ายรูปเป็นสตูดิโออะไรเงี้ยแล้วแต่งงานก็ทำได้ครับ ขวาเนี่ยจะเป็น museum ฝั่งขวาตรงนี้จะเป็นร้านอาหาร เป็นอาหาร อิตาเลียนนะครับ แล้วก็ ข้างในก็จะเป็นเนี่ยสองฝั่งก็จะเป็น museum ข้างใน ส่วนด้านหน้าวันนี้น่าจะเป็นที่จอดรถว่างๆอยู่ จริงรถเขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ บางทีผมมาจะเป็นรถญี่ปุ่น พวกสกายไลน์พวกอะไรต่างๆจอด แต่ก็สลับกันวันนี้นะอาจจะเห็นเป็นพวกรถยุโรป BM นะครับ 3.0 CS ปี 1975 นะราคา 3,780,000 เยน
คือหมายถึงว่าคันนี้เขาขายเลยใช่ไหมครับ
ขายถ้ามีแปะป้ายพวกนี้คือขายเลย พวกที่จอดข้างหน้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถขาย แต่ว่าถ้าข้างใน museum จริงจะไม่ได้ขาย แต่ว่าโซนด้านหน้าเนี่ยถ้าเข้าไปข้างในก็จะเป็นรถที่ขาย
ตอนนี้เจอทีเด็ดครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ
แต่ยัง ไม่ถึงทางเข้าแต่ว่าแวะมาดูก่อน
Rare item หรือว่ารถที่คนนิยมกันมากใช่ไหม
ผมว่าก็เป็นคนที่ ญี่ปุ่นผมว่าน่าจะเห็นเยอะนะในบ้านเราอาจจะไม่ค่อยเห็นเยอะแต่ว่า ก็จะเป็นรถที่ เป็นรถ SUV หรูอะนะครับ เพราะว่า รถส่วนใหญ่ที่ขายที่ญี่ปุ่น พวกที่มีเห็นพวกนี้จะเป็นรถเครื่องแรงๆนั้น เป็นตัวท็อป ทางเข้านะครับ อันนี้ฝั่งหนึ่งอะฝั่งขวานี่จะเป็น G Lion เป็นโชว์รูม อันนี้ก็จะขายรถเก่าเอาเข้ามาขาย ก็จะหมุนเวียนกันไปก็แล้วแต่ช่วงว่าจะมีรถอะไรเข้ามาขาย ส่วนทางซ้ายก็จะเป็น G Lion Museum ที่จะเป็น museum พิพิธภัณฑ์นะครับสำหรับที่จะให้เดินชมรถเก่า ข้างขวานี่โชว์รูมนี่ฟรีเข้าได้ แต่ข้างซ้ายนี่คือจะเสียเงิน ก็เปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 2 ทุ่มนะครับวันธรรมดาแล้วก็ เสาร์อาทิตย์น่าจะ 10 โมงถึง 2 ทุ่ม วันนี้ก็จะเป็นแนวรถอเมริกันนะที่ยังมีอยู่ข้างใน Triumph VR3 ปี 1960 อันนี้ราคาไม่ได้บอกนะเขา ส่วนคันนี้จะเป็น Lotus Elan นะครับ Alfa Romeo Spider อันนี้ เกือบ10 ล้านเยนนะครับ ก็ประมาณสัก เกือบ3 ล้านบาท นี่เป็น Maserati นะครับ นี่อาจจะไม่ได้เก่ามาก เป็นรุ่น 222 SR ปี 1995 นี่ราคาก็ไม่แพงอะไร 1,780,000 เยน จริงบ้านเรารุ่นนี้หาสภาพดีๆก็ ไม่ค่อยได้แล้วเหมือนกัน นี่ก็เป็น Skyline C10 นะสุด เบอร์ลิน่า ว่า แค่นี้ แต่พอมีโค้งนี่แล้วเหมือนแบบ เหมือน S2000 ที่ใส่ตัว หลังคาของ Spoon เลย ครับอันนี้เราก็จะพามาดูที่ G Lion Museum นะครับในนี้ก็จะเป็น พิพิธภัณฑ์รถนะครับ ที่เขาจัดแสดงไว้ก็จะมีรถหลากหลายให้ดู อันนี้ก็เสียค่าเข้าคนละ800 เยนนะครับ ครับก็คงจะได้เห็นบรรยากาศนะครับ แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจนะครับของ museum แห่งนี้แล้วนะครับ ก็จริงๆแล้วสำหรับผมเองเนี่ยเคยมา 3-4 ครั้งแล้วเนี่ยแต่ก็พวก display ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรถที่ขายหรือรถที่มาโชว์ใน museum นะครับ ก็จะมีเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ อย่างวันนี้ตอนที่เข้ามาเราก็จะเห็นตัว พวกในกลุ่มของ BMW เก่านะครับ หรือว่าจะเป็นรถ Formula One นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงใหม่นะครับ แล้วก็จะมีรถพวกรถเก่าๆที่เป็นรถ วินเทจพวกโรลส์รอยหรือว่าต่างๆพวกนี้ก็จะมีสลับเปลี่ยน บางคันก็อาจจะเคยโชว์อยู่นะครับ แต่ก็จะมีเปลี่ยนเท่าที่ผมเห็นผมว่าประมาณสัก 60-70% ไปเนี่ยก็จะมีเปลี่ยนแปลงหมดแล้ว ซึ่งมันก็ทำให้การที่เรามาแต่ละครั้งก็น่าสนใจนะครับ แล้วก็รวมถึงรถที่จอดขายบางคนอาจจะมีรุ่นพิเศษพิเศษที่ชอบอยู่อะไรเนี่ยเราก็สามารถที่จะมาเดินดูได้ แล้วก็ได้รับความเพลิดเพลินกันไปนะครับหรือจริงๆพอเสร็จแล้วก็อาจจะแวะไปทานอาหารอะไรข้างหน้าได้ครับก็ยังไงก็อยากให้ลองมากันนะครับ ใครที่มาที่โอซาก้านะครับ ก็จริงๆ ตรงนี้ก็จะนั่งรถไฟจากตรงโอซาก้าตรงไหนก็ได้นะครับ มาลงที่สถานีโอซากากุ station นะครับ แล้วก็เดินมาอีกสักประมาณสัก 400-500 เมตร ไม่ไกลนะจากสถานีนะครับ ก็จะถึงตัว G-Lion Museum ครับ ก็ยังไงก็ลองมาดูกันครับ